สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
ที่โรงแรมเซ็นทารา นายณรงค์ พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานมอบถ้วยและเกียรติบัตรการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา จังหวัดอุดรธานี 2556 ให้กับนักกีฬาที่ได้รับรางวัลต่างๆ ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ โดยพิธีมอบถ้วยและเกียรติบัตรให้แก่ผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศ รวมทั้งมอบเกียรติบัตรแก่สถาบันการศึกษาที่ให้การสนับสนุนได้แก่ สถาบันการพลศึกษา วิทยาเขตอุดรธานี มณฑลทหารบกที่ 24 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 เทศบาลนครอุดรธานี โรงเรียนอุดรพัฒนาการ และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สำหรับโครงการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดอุดรธานี ประจำปีการศึกษา 2556 โดยมี 2 หน่วยงานที่ได้รับผิดชอบ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานี สำนักงานปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อต้องการเผยแพร่การกีฬาให้มีการพัฒนาก้าวหน้า และเผยแพร่ไปสู่สังคมเมืองและชนบททั่วประเทศ โดยมุ่งเน้นปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนนักศึกษาหันมาเล่นกีฬาและเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย และนันทนาการแก่เด็กและเยาวชน สร้างนิสัยการเล่นกีฬา และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พร้อมทั้งหลีกเลี่ยงกับการหมกมุ่นและมั่วสุม กับสิ่งที่เป็นอบายมุขและยาเสพติด อันเป็นการส่งเสริมสุขภาพและพลานามัยที่ดี ปลูกฝังความมีระเบียบวินัย มีน้ำใจนักกีฬา และสร้างโอกาสให้เด็กและเยาวชนในสถานศึกษาได้พัฒนาทักษะการเล่นกีฬาดังกล่าว
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว